วันนี้ก็ได้รับข่าวก็จากวัดแสงแก้วโพธิญาณนะทราบว่าวัดท่านครูบาอริยชาติเกิดไฟไหม้ที่วิหารนะโยมนะ ก็ต้องถวายกำลังใจต่อหลวงพ่อครูบาอริยชาติท่านเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาอยู่ทางภาคเหนือ นะช่วยเหลือญาติโยมพุทธบริษัทนะเสียสละแรงกายแรงใจทุ่มเททุกอย่างเพื่อพระพุทธศาสนา นะวันนี้วาระของกรรมนี่มันพูดกันไม่ได้นะโยมนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดไปตามวาระของมันใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คงสงบนิ่งอย่างเดิมนั้นไม่เสียหายแต่ก็เป็นโอกาสดีของพวกเราที่มีโอกาสจะได้สร้างบุญคุณงามความดีของพระศาสนาให้เกิดขึ้น ก็มีโอกาสได้ร่วมบุญอันนี้เราก็ได้ร่วมบุญบริจาคนะครับร่วมบุญบริจาคกันไปนะเขาน่าจะมีเลขบัญชีอยู่แล้วนะใครมีใจพร้อมก็บริจาคก็เป็นบุญอันหนึ่งที่ เขาต้องการในการบูรณะอยู่แล้วนะนั่นเราก็สามารถได้ร่วมบุญไปด้วย นะได้ถวายกำลังใจหลวงพ่อครูบาอริยชาติไปด้วยได้เคยได้พบกันวิหารหลังนี้สวยมาก นะเป็นไม้นะแล้วก็มีพระพุทธปฏิมากรสวยมีรูปปั้นครูบาอาจารย์อยู่มากบางคนบอกว่าเทวดาพระก็มีเทวดามีไม่คุ้มครองเหรอ ไม่มีอะไรคุ้มครองเกินวิบากกรรมได้ดอกโยมสิ่งใดอันพึงจะต้องเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นตามวิบากอย่างนั้นมันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ถ้าเหตุปัจจัยอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นแล้วเราจะเข้าถึงคุณธรรมความดีของพระศาสนาได้เหรอ พระพุทธเจ้าตรัสไปเสมอว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแล้วก็ถึงกาลของการดับสลายในเวลาต่อมาก็เป็นเหตุปัจจัยอย่างนี้หมดทั้งการจะสลายตัวการเปลี่ยนแปลงไปสลายตัวไปนั้นเป็นเหตุปัจจัยมันก็เป็นไปตามกฎของกรรมและกาลและเวลา แต่สิ่งที่สำคัญคือเปิดโอกาสให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาต่อไป อย่างยิ่งใหญ่ได้เห็นกำลังใจของพวกเราชาวพุทธทุกคนที่มีความมั่นคงต่อพระศาสนา อาจารย์มองไปแล้วคิดว่าระยะเวลาคงไม่กี่เดือน นะหรือไม่อย่างช้าๆก็สักปีครึ่งปีวิหารหลังนี้ก็จะกลับมาสวยงามได้ดังเดิมนะด้วยบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เองแล้วญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มีศรัทธาเป็นอจลศรัทธามั่นคงอยู่แล้วให้เกิดเป็นผลบุญให้เห็นเด่นชัดขึ้นมานะอย่างดังนั้นถ้าก็มีโอกาสมีเวลาพวกเราก็น้อมจิตน้อมใจร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นอานิสงส์ผลบุญที่เกิดขึ้นตามกับพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ก็คิดว่าแสดงพระธรรมเทศนามาก็ควรสมควรแก่เวลานะก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความร่มเย็นเป็นสุขด้วยบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ประถมเป็นประธานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรม และพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ มีพระคุณหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุดตลอดจนเทพพรหมเทวดาทุกท่านและคุณงามความดีทั้งหลายที่พวกเราบำเพ็ญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงบัดนี้ เพื่อมรรคผลพระนิพพานจงมาเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ดุจพุทธนิมิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับยับยั้งอยู่เบื้องเหนือศีรษะของทุกท่าน ประทานพรนั้นเป็นมงคลให้เกิดความสมบูรณ์พูนผลเกิดอุดมมงคลความเป็นสุขรุ่งเรืองไพบูลย์แห่งชีวิตและครอบครัวจงปรากฏขึ้นให้ทุกคนเป็นผู้คิดดีพูดดีทำดีปราศจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอสิ่งใดที่ปรารถนาจงพลันสำเร็จได้โดยเร็วโดยฉับพลันสิ่งใดที่พึงจะได้พึงจะมีพึงจะเป็นไปในชาติปัจจุบันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีเป็นไปสมความปรารถนาอย่างรวดเร็วแล้วขอให้มีดวงปัญญาเข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนจนสามารถปฏิบัติตามได้ถึงที่สุดคือมรรคผลพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
สาธุ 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 อนุโมทามิ